สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ค้ามารีวิวนะคะ คุณลูกค้านะ อีกหนึ่งป้ายนะคะ เป็นงาน oversize นะคะ ป้ายป้ายมอนนะคะ สีนี้ค่ะเป็นงาน oversize นะคะ คุณลูกค้าบริษัทเดียวนะคะ บริษัทนี้ไม่มีเบอร์หนึ่งเบอร์สองนะคะ มีแค่บริษัทเดียว มีแค่ป้ายเดียวนะคะ สภาพนะคะคุณลูกค้านะ เวลาแม่ค้าเวลาลูกค้าสั่งงานเกรด เอ เอ กับเกรด A นะคะแม่ค้าก็จะเปิดจากกระสอบ oversize แล้วก็จะเปิดจากกระสอบเบอร์หนึ่งคะกันนะคะเราก็จะได้คุณภาพนะ ใหม่นะคะ คุณลูกค้าถือว่าเป็นสภาพเกรด เอ เอ ได้เยอะนะคะ คือสภาพดีเลยนะคะ คุณลูกค้าดูสภาพได้เลยนะ ที่หยิบหยิบมานี่นะคะ คือมันเป็นบริษัทเดียวนะคะ คุณลูกค้านะ ถ้าเป็นกระสอบเบอร์หนึ่งแม่ค้าจะบอกเบอร์หนึ่งแต่ว่าถ้าเป็นกระสอบป้ายนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อย นะคะ สภาพดีนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็มีเกรด เอ เอ มีเกรด เอ เอ เยอะนะคะ มีเกรด เอ เอ เยอะ ปกติงาน oversize สภาพมันจะใหม่อยู่แล้วนะคะ คุณลูกค้านะ แต่สภาพไม่ถึงเบอร์หนึ่งนะ เพราะว่าถ้ากระสอบเบอร์หนึ่งราคาอยู่ที่ สี่พัน กว่านะคะ คุณลูกค้า แต่ถ้าเป็นกระสอบเบอร์เดียวป้ายเดียวแบบนี้นะคะ บริษัทเดียวอย่างเงี้ยสภาพมันจะดีนะคะ คุณลูกค้าเนาะ แล้วคุณภาพมันออกมานะคะอ่ะมีงานแบรนด์ด้วยนะคะ มีหัวผ้าด้วย ราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อย เท่านั้นนะคะ เนี่ยค่ะแม่ค้าก็จะเปิดจากกระสอบนี้นะคะ คุณลูกค้าขาถ้าเจอสภาพใหม่ๆ แบบ deadstock แม่ค้าก็จะไปทำเป็นเกรด เอ เอ เนาะถ้าเจอสภาพใหม่ๆ deadstock อย่างนี้นะคะแม่ค้าก็แยกเป็นงานเกรด เอ เอ นะคะ ถือว่าสภาพดี ถือว่าสภาพดีนะคะ ราคาถูกด้วย ราคาอยู่ที่ สามพัน กว่าบาทเองเฉลี่ยตกตัวสิบกว่าบาทเองนะคะ คุณลูกค้าเนาะ สนใจจะยกกระสอบ oversize นะคะ คุณลูกค้านะเหมาะกับคุณลูกค้าที่เอาไปเปิดร้านขายนะคะ ไปเปิดขายที่ตลาดนัดนะคะ เพราะว่าสภาพห้องทานดีนะ ถือว่าผ้าสะอาดเนาะ เนี่ยค่ะ สนใจยกกระสอบก็ทักแชทเข้ามาได้เลยค่ะ